ก็คือว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับได้เสียงบประมาณแผ่นดินไปอย่างไร้ประโยชน์
อืม
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดยังไงก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวผู้สมัครเองและกกตต้องรู้กันมาตั้งแต่ต้นนะครับและต้องไปคุยบอกว่าสมัครได้เนี่ย
อืม
แต่คุณเป็นไม่ได้นะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในทั้งสองส่วนระหว่างผู้สมัครและกกตนั้นจะต้องรับผิดชอบกันทั้งสองส่วน
ก็ไม่ไปลงมึงแล้วอะไปกลับอะได้ละไปกลับแล้วครับนี่แหละ
ในในบางพื้นที่เนี่ยนะครับถ้าฟัง
เออ
ที่บิ๊กแจ๊สเอามาแถลงเนี่ย
อืม
ประชาชนไปใช้สิทธิ์ปรากฏว่ามีคนไปใช้สิทธิ์ก่อนเขาเสียแล้ว
เออ
อ้าว
ในนามเขาอะ
ก็มาเราไปที่มันเราไปแล้ว
ผมว่าเนี่ยนะครับปทุมเป็นเรื่องกรณีที่ต้องดูรายละเอียดแต่ที่สำคัญ
เออ
ก็คือว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับได้เสียงบประมาณแผ่นดินไปอย่างไร้ประโยชน์
อืม
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดยังไงก็เป็นไม่ได้
อืม
นะครับลองฝืนมาเป็นนะครับ
อืม
เออ
ไอ้นี่ยิ่งใหญ่ไม่ได้แตกต่างกับที่เศรษฐาทวีสินโดนอยู่ในขณะนี้
อืมแปลว่ากกตอาจจะไม่รับรองหรือถ้ารับรองอย่างไรเสีย
อืม
พอไปส่วน เพราะตอนนี้คดีของลุงชาญเองก็อยู่ที่ศาลคดีทุจริตถูกไหมคะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกลางเดือนนี้ก็จะมีการไต่สวน
ครับ
แปลว่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะก็คงจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
คืออย่างไรก็ไม่สามารถปฏิบัติในหน้าที่ได้
อืม
นะครับ คือจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับหลักหลักคิดว่าทางกกตจะว่ายังไง
อืม
ไอ้ประเภทรับรองไปก่อนแล้วไปสอยทีหลังเนี่ย
อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่านี่คือปัญหา ในการทำหน้าที่ของทางกกตเอง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวผู้สมัครเองและกกตต้องรู้กันมาตั้งแต่ต้น นะครับและต้องไปคุยนะครับบอกว่าสมัครได้เนี่ย
อืม
แต่คุณเป็นไม่ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นในทั้งสองส่วนระหว่างผู้สมัครและกกตนั้น
อืม
จะต้องรับผิดชอบกันทั้งสองส่วน
อืม
ค่ะ
เพราะมันเกิดความเสียหายและถ้ารับรองไปก่อนเนี่ยก็ให้ปลัดอบ
อืม
อ่า
จทำหน้าที่เห็นไหม นะครับตัวแทนที่ว่าประชาชนจะมีที่สะท้อนปัญหาต่างๆผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับชาวไอ้ปทุมธานีเพราะปลัดอบจเขาไม่ต้องรับผิดชอบต่อพื้นที่เหมือนกับนายกอบจ
อือฮึ อืม
ที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยกกตต้องคิดต้องตระหนักกันให้ดีว่า ในกรณีนี้มันคือความผิดพลาดและรู้ทั้งรู้ไง นะครับ